We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับ หนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริม สร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร เอมมาอูส นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, twenty twenty-five is here.
ก็ตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะ ครับ
And we want to wish you all a very happy, happy new year.
สุขสันต์วันปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ
You know, we pray that as you walk with God,
เราขออธิษฐานว่าเมื่อคุณเองดำเนินชีวิตกับพระเจ้า
as you live in the Word of God,
เมื่อคุณดำเนินชีวิตอยู่ใน ถ้อยคำของพระเจ้า
As you continue to depend on the Holy Spirit,
ดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อ ไป
that you will see the most fruitful year so far in your life.
คุณก็จะได้เห็นว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีเป็นปีที่เกิดผลมากที่สุดในชีวิต
You know, the Bible tells us that our God is the God of hope.
พระคัมภีร์บอกกับเราว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความหวัง
It means that He is the true source of hope in our lives.
หมายความว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งความหวังที่แท้จริงในชีวิตของ เรา
And according to the Bible,
และถ้าเราดูจากพระคัมภีร์แล้ว
hope is a confident expectation to see good.
ความหวังก็คือการที่เรามั่นใจและคาดหวังว่าสิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้น
It is not a wish.
มันไม่ใช่เรื่องของหวังลมๆแล้ง
It is not waiting to be lucky.
ๆไม่ใช่เรื่องของการรอว่าเออเมื่อไหร่ชีวิตเราจะโชคดี
But it is a confident expectation that comes from knowing God.
แต่มันเป็นความคาดหวังอย่างมั่นใจที่เกิดจากการที่เราได้รู้จักพระเจ้า
Knowing what Jesus has done for us.
รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทำอะไรให้กับเราบ้าง
Knowing the Holy Spirit who lives in us.
รู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ในเรา
That gives us great hope and confident expectation to see good.
ตรงนี้ต่างหากที่ทำให้เรามีความหวังอย่างยิ่งใหญ่มีความคาดหวังอย่างมั่นใจว่าเราจะได้เห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้น
And as a ministry, we also commit to bringing you the Word of God throughout this year again.
และในฐานะของภารกิจรับใช้เราก็ทุ่มเทที่จะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับคุณตลอดระยะเวลาในปีนี้อีก
And we also want to invite you
และเราเองก็อยากจะเชื้อเชิญคุณ
to continue to partner with us in the work of the gospel.
ที่จะตัดสินใจมาเป็นหุ้นส่วนกับเราในการประกาศข่าวประเสริฐ
You know, every year is an opportunity to walk deeper in the plan of God.
เพราะว่าทุกปีก็จะเป็นเป็นโอกาสเป็นปีที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะก้าวลึกลงไปในแผนการของพระเจ้ามากขึ้น ได้
You know, to be involved in the purpose of God in our lives and in this world.
แล้วทุกปีก็จะเป็นโอกาสของเราที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับการประกาศของประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าในโลกใบนี้
Every year is an opportunity to reach more people with the gospel of Jesus Christ.
ทุกปีก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เราสามารถประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้ากับผู้คนในโลกนี้ได้มาก ขึ้น
So let's continue to grow together in God
อยากจะให้เรามาเติบโตในพระเจ้าไปด้วยกัน
and allow Him to use us in this world.
แล้วก็อนุญาตให้พระองค์ที่จะใช้เราในโลกนี้
All right, before I forget, remember that our Emmaus online course is open for registration now.
และผมเองอยากจะย้ำเรื่องนี้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้หลักสูตร เอมมาอูส ของเราเนี่ยกำลังเปิดรับสมัคร
Actually, we have only few days left for registration.
แล้วก็มีเวลาเหลือสำหรับการลงทะเบียนตรงนี้เนี่ยเพียงไม่กี่วัน แล้ว
So don't forget to sign up.
อย่าลืมที่จะสมัครเรียนนะ ครับ
You know, click the link underneath this video.
ด้านล่างวิดีโอตรงนี้จะมีลิงก์เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูราย ละเอียด ได้
You will see all the details of the subjects we offer.
แล้วคุณจะได้เห็นว่าในแต่ละหลักสูตรนั้นเนี่ยเรามีวิชาอะไรบ้าง
I challenge you to make this investment
ผมท้าทายให้คุณเนี่ยตัดสินใจลงทุนกับหลักสูตร นี้
because the Word of God will produce great faith in you.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้เกิดความเชื่อที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทำงานได้อย่างเกิดผลในจิตใจของคุณ
We look forward to seeing you in the classes.
เราเองก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับทุกๆคนนะครับ
So as we look forward to this new year,
แล้วในขณะที่เรากำลังก้าวเข้าไปสู่ปีใหม่ นี้
you know, we're talking about an important posture we need to take in order to live in victory.
เราก็กำลังพูดถึงตำแหน่งที่สำคัญที่เราจะต้องเข้ามาประจำที่เพื่อเราจะได้เห็นชีวิตแห่งชัยชนะเกิด ขึ้น
Which is a posture of faith.
ก็คือตำแหน่งแห่งความเชื่อ
You know, faith is a big deal in our lives.
ความเชื่อเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆในชีวิตของเรา
Faith is always working in our lives.
และความเชื่อก็เป็นสิ่งที่กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรา เสมอ
You know, people don't realize this,
ผู้คนอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงสิ่ง นี้
but the perspective they have,
มุมมองที่เขามี
the responses they have in life,
หรือการตอบสนองกับเรื่องต่างๆในชีวิต
the choices and the decisions they make in life,
การเลือกการตัดสินใจของเขาในชีวิต
how they handle challenges and problems in their lives.
ว่าเขาจะรับมือหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขายังไง
These things are all coming from a place of faith.
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นมาจากความเชื่อของเรา
See, sometimes we can have faith in the wrong things.
บางครั้งเราอาจจะมีความเชื่อในสิ่งที่ผิดอยู่ก็ได้
But when we have faith in God,
แต่เมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้า
faith in Jesus Christ,
มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์
faith in the unchanging Word of God,
มีความเชื่อในถ้อยคำที่จะไม่มีวันเปลี่ยนไปของพระเจ้า
it affects our choices,
ก็จะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเราด้วย
affects how we see everything,
ส่งผลกระทบกับมุมมองที่เรามีเกี่ยวกับทุกเรื่อง
affects our responses to things in life.
มีผลกระทบต่อการตอบสนองในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต
Now, the Bible puts it like this, the one that we read a few days ago,
แล้วพระคัมภีร์ก็ได้พูดเอาไว้แบบนี้ในข้อพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านกันไปเมื่อไม่กี่วันก่อน
that faith is a victory that overcomes the world.
ว่าความเชื่อนี่แหละที่เป็นชัยชนะที่เราชนะ โลก
You know, and the Bible there says
และตรงนั้นพระคัมภีร์เองก็ยังบอ กว่า
that if you are born again in Christ,
ถ้าคุณเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วในพระ คริสต์
you have overcome the world.
คุณก็เป็นผู้ที่มีชัยต่อ โลก
You know, there's so many things in this world that is trying to destroy our lives and stop our blessing.
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตในโลกนี้ที่เกิดขึ้นเพื่อจะทำลายชีวิตของเราหรือว่าขโมยพระพรไปจากเรา
And stop our fruitfulness in Christ.
และเป็นสิ่งที่ขัดขวางการเกิดผลของเราในพระ คริสต์
But the Bible says we can overcome them.
แต่พระคัมภีร์บอกว่าเราสามารถที่จะเอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้
So the power to overcome is there for us.
พลังในการที่เราจะเอาชนะได้ก็มีอยู่กับเราเสมออยู่ แล้ว
But it is by faith we connect to that power.
แต่เราสามารถจะเชื่อมต่อกับพลังนั้นได้ก็โดยผ่านทางความ เชื่อ
And so in order for our faith to work right,
ในการที่ความเชื่อของเราจะสามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง
we're saying that we need to look to Jesus, his ability, and his will.
เราได้บอกไปแล้วว่าเราจะต้องมองดูที่พระเยซูมองดูที่ความสามารถและความประสงค์ของ พระองค์
You know, this year,
ในปีนี้
remember that the great things that can happen in and through your life
อย่าลืมว่าสิ่งยิ่งใหญ่สามารถที่จะเกิดขึ้นทั้งในตัวคุณแล้วก็ผ่านชีวิตของคุณออกไป
will be because of the power of Jesus Christ.
ก็จะเป็นเพราะพลังของพระเยซู คริสต์
It's about what Jesus can do in you and through your life.
เป็นสิ่งที่พระเยซูสามารถจะทำทั้งในชีวิตของคุณและผ่านชีวิตของคุณออกไป
Now, Jesus Christ and his finished work is also the revelation of God's will.
พระเยซูคริสต์และการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยความประสงค์ของพระเจ้าออกมา ด้วย
You know, from the scripture, scriptural account we read yesterday
จากเรื่องราวในพระคัมภีร์ที่บันทึกเอาไว้และเราได้อ่านกันไปเมื่อวาน นี้
about the man with leprosy who got healed.
เกี่ยวกับชายที่เป็นโรคเรื้อนแล้วก็ได้รับการรักษาให้หาย
See, he knew the power of Jesus Christ,
เขาเองเนี่ยรู้จักเกี่ยวกับพลังหรือฤทธิ์อำนาจของพระ เยซู
but he did not know the will of Jesus Christ.
เพียงแต่เขาไม่แน่ใจว่าพระเยซูเนี่ยมีหัวใจที่อยากจะรักษาเขา ไหม
And Jesus clearly revealed to him
พระเยซูจึงเปิดเผยกับเขาอย่างชัดเจน เลย
that he's not only powerful to heal, he's willing to heal.
ว่าพระองค์ไม่เพียงแต่มีฤทธิ์อำนาจในการรักษาเท่านั้น พระองค์ยังเต็มใจที่จะรักษาเขา ด้วย
You know, this is where so many Christians miss it.
อันนี้ก็คือส่วนที่คริสเตียนหลายๆคนอาจจะพลาด ไป
You know, it's funny, I meet some Christians who believe God is all powerful, almighty.
มันก็เป็นอะไรที่น่าแปลก ผมเคยพบกับคริสเตียนบางคนที่เขาเนี่ยเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เชื่อว่าพระเจ้ามีฤทธานุภาพทั้ง สิ้น
But at the same time, they say it's not God's will to heal.
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าไม่ใช่ความประสงค์ของพระเจ้าในการที่จะรักษา
Now, how many of you know that power is useless if it's not used?
คุณรู้ใช่ไหมว่ามีพลังไว้ทำไมอ่ะ ถ้ามีไว้แล้วไม่ได้รักษาอะไรเลย
So God not only has power,
พระเจ้าไม่เพียงแต่มีพลัง
but He's willing to use His power to help us.
แต่พระองค์ยังเต็มใจที่จะใช้พลังของพระองค์ในการรักษาเราด้วย
And God's will has been revealed through Jesus Christ.
และความประสงค์ของพระเจ้าก็ถูกเปิดเผยออกมาผ่านทางพระเยซู คริสต์
So that day, that, that man with leprosy who got healed learned a huge lesson.
ในวันนั้นชายที่เป็นโรคเรื้อนที่ได้รับการรักษาให้หาย เขาก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่มีความสำคัญ มาก
And we also learned something powerful from that story.
และเราเองก็ได้เรียนรู้สิ่งที่มีพลังจากเรื่องราวตรงนี้ด้วย
We, we not only believe God is powerful,
เราไม่เพียงแต่เชื่อเท่านั้นว่าพระเจ้าเปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพ
but we are willing, we are, we, we are, we learn that God is willing to use His power to help us.
แต่เราก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าพระเจ้าเต็มใจที่จะใช้ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ในการรักษาเรา
See, this is how faith works in our lives.
นี่ก็คือวิธีการทำงานของความเชื่อในชีวิตของเรา
Look to Jesus' ability and His will.
คือการมองที่ความสามารถของพระเยซูและความประสงค์ของพระองค์
Let's look at another account and learn more about this.
เดี๋ยววันนี้อยากจะให้เรามาดูเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งเพื่อเราจะได้เรียนรู้ความเข้าใจ หรือว่าทำความเข้าใจกับความจริงตรงนี้มาก ขึ้น
In Mark two five it says,
ในมาระโกบทที่สองข้อห้าได้บอกว่า
when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven you."
เมื่อพระเยซูทรงเห็นความเชื่อของเขาทั้งหลาย พระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ้ย บาปของเจ้าได้รับการอภัย แล้ว
Now, we don't have this in this verse, but immediately after this, the, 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 the man, the paralytic man is healed.
ก็หลังจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ได้เปิดเผยให้เราเห็นว่าผู้ชายที่เป็นง่อยคนนี้ก็ได้รับการรักษาให้หายด้วย
Now, his friends brought him to Jesus,
เพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยพาเขามาหาพระ เยซู
you know, and the house was all crowded. They could not get to Jesus.
แล้วปรากฏว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยโอ้มีผู้คนเบียดเสียดกันแน่นไปหมด เขาก็ไม่สามารถที่จะแหวกฝูงชนเข้าไปหาพระเยซู ได้
That did not discour- uh, discourage them.
แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกหมดกำลังใจ
They went up to the rooftop,
เขาตัดสินใจที่จะขึ้นไปบนหลังคา
you know, tore the roof and, and, and brought the, the friend down in front of Jesus Christ.
และเขาก็รื้อหลังคาบ้านหลังนั้น หย่อนเพื่อนของเขาที่เป็นคนง่อยเนี่ยลงมาหาพระ เยซู
Now, I want you to stop and think about this.
ผมอยากจะให้คุณเนี่ยหยุดและลองคิดถึงตรงนี้ดู
They did all that because they believed Jesus is powerful.
เหตุผลที่เขาเนี่ยทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะว่าเขาเชื่อไงว่าพระเยซูเนี่ยมีฤทธิ์อำนาจ มหาศาล
They believed that Jesus had the power to heal their friend.
เขาเชื่อพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจที่จะรักษาเพื่อนของเขาให้หาย
Their whole focus was on what Jesus could do.
เขาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พระเยซูสามารถทำได้
These four friends who brought this paralytic man,
เพื่อนสี่คนที่นำชายเป็นง่อยคนนี้มา
you know, they were not focusing on their faith.
เขาไม่ได้จดจ่อมองที่ความเชื่อของตัว เขา
They were not trying to have faith.
เขาไม่ได้พยายามที่จะมีความเชื่ออะไรเลย
But they were only focused on what Jesus could do.
สิ่งเดียวที่เขาทำก็คือจดจ่อในสิ่งที่พระเยซูสามารถทำได้
That's why even though the, you know, the doorway was blocked, they still climbed up to the rooftop.
ถึงแม้ว่าประตูด้านล่างเนี่ยคือคนแน่นไปหมดไม่สามารถเข้าได้ เขาก็เลยปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็รื้อหลังคาด้วยซ้ำ
Their attitude was this:
ทัศนคติของพวกเขาก็คือ
if only we can get our friend to Jesus Christ,
จะด้วยวิธีไหนก็ได้ ถ้าเพียงแต่ว่าเราสามารถจะนำเพื่อนของเราเนี่ยไปหาพระเยซู ได้
we know Jesus has the power to heal him.
เรารู้เลยว่าพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจที่จะรักษาเขาให้ หาย
And so sure enough, Jesus heals the paralytic man. He, he goes home walking and leaping.
แล้วก็แน่นอนเลยว่าพระเยซูก็รักษาชายที่เป็นง่อยนั้นให้หาย เพราะว่ามีข้อพระคัมภีร์ที่บอกกับเราด้วยว่าเขาเองก็กระโดดโลดเต้นสรรเสริญแล้วก็เดินกลับบ้านไป
Now, what's interesting is what verse five here says.
สิ่งที่น่าสนใจที่ข้อห้านี้ได้พูดเอาไว้ก็ คือ
It says, when Jesus saw their faith.
เมื่อพระเยซูทรงเห็นความเชื่อของ เขา
Now that's a very interesting, uh, uh, line right there.
ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเลย
Jesus saw their faith.
พระเยซูทรงเห็นความเชื่อของเขา
Now these four friends did not see their own faith.
เพื่อนสี่คนนี้เขาไม่ได้มองเห็นความเชื่อของตัวเอง
Jesus saw their faith.
แต่พระเยซูต่างหากที่มองเห็นความเชื่อของเขา
What they looked at or what they focused on was Jesus Christ.
เพราะสิ่งที่พวกเขาจดจ่อมองดูก็คือพระเยซู เท่านั้น
But without even realizing,
แต่โดยที่เขาก็ไม่ได้รู้ตัว
by being focused on what Christ could do, their faith was working.
ว่าการที่เขาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พระเยซูสามารถทำได้นั้นก็เท่ากับทำให้ความเชื่อของเขากำลังทำงานไป ด้วย
You know, they were not saying, you know, I'm gonna have to have big faith.
เขาก็ไม่ได้ท่องมาซะหน่อยว่าฉันจะต้องมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่
We're gonna have to stir up our faith.
เราจะต้องกระตุ้นความเชื่อของเราขึ้นมา
And sure enough, we need, we need our faith to be working.
แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องให้ความเชื่อของเราเนี่ยได้ทำงาน
Of course, our faith needs to be stirred up.
แล้วความเชื่อของเราก็จำเป็นจะต้องได้รับการกระตุ้นอยู่เสมอเหมือนกัน
But it comes by focusing on Christ.
แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามองที่พระเยซูคริสต์
Jesus saw their faith.
พระเยซูมองเห็นความเชื่อของเขา
You know, many, many years ago,
เมื่อหลายๆปีก่อน
I heard this statement that absolutely blessed me.
ผมได้ยินประโยคนี้แล้วก็เป็นพระพรกับจิตใจของผม มาก
You know, the teacher of the Word of God said this.
ครูที่สอนพระคัมภีร์ท่านหนึ่งได้บอกว่า
He said, when you see Jesus,
เมื่อคุณมองเห็นพระเยซู
Jesus will see your faith.
พระเยซูจะเห็นความเชื่อของ คุณ
I've never heard like this before.
คือก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยได้ยินใครพูด อะไรแบบนี้
You know, I was focused on my faith.
เลย ผมก็มักแต่จดจ่อกับความเชื่อของตัวเองว่ามีความเชื่อแค่
But he said, no,
ไหน
you have to look to Jesus.
แต่ว่าครูท่านนั้นก็บอกว่าไม่เราจำเป็นจะต้องมองที่พระเยซู
And then your faith will work.
เพื่อที่ความเชื่อของเราจะทำงานได้
And Jesus will see your faith.
แล้วพระเยซูจะมองเห็นความเชื่อของท่าน
This is an important lesson for us to learn.
ตรงนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้
Look to Jesus,
มองที่พระเยซู
and your faith will work powerfully.
และความเชื่อของคุณจะทำงานได้อย่างทรงพลัง
Let's pray.
และเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Oh, Father, as we begin this new year,
พระบิดาในขณะที่เรากำลังเริ่มต้นปีใหม่นี้
we thank you that you are able and you are willing
เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสามารถและเต็มใจเสมอ
to help us experience all that you, we have in Christ.
ที่จะช่วยให้เราได้รับประสบการณ์กับสิ่งต่างๆทั้งหมดที่พระองค์เตรียมไว้ให้กับเราในพระคริสต์
We thank you
เราขอบคุณพระองค์
for a victorious, fruitful year ahead of us.
สำหรับปีแห่งชัยชนะและปีแห่งการเกิดผลมาก
And we thank you
เราขอบคุณพระองค์
for this opportunity to live for you
ที่เราจะมีโอกาสดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระองค์
and to represent you here in this world.
และเป็นตัวแทนของพระองค์บนโลกใบนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับ หนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริมสร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร เอมมาอูส นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้